สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Believer369 ซึ่งคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์คนเกิดราศีตุลและลัคนาตุลสามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID มาที่ believer369 ตรงท้ายของหัวข้อชื่อเรื่องแล้วก็ด้านล่างของคำอธิบายใต้คลิป ตรง description แอดไลน์ ID มาถามค่าครูได้ครับ มีโปรโมชั่นนะครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่าผมจะลงวันไหน เอาเป็นว่า ถามเข้ามาโปรโมชั่นแล้วกันนะครับ ใครถามก็ได้ ใครไม่ถามก็ไม่ได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยผมยังไม่แน่ใจไง ก็เลยให้ถามไว้ก่อน ถ้าเผื่อลดก็ได้ดูกันเนาะ โอเค ประมาณนี้นะครับ ก็ถามมาก่อนเลยไม่เป็นไรครับ ไม่ต้องอายไม่ต้องกลัว เพราะว่าผมบอกไว้แล้วว่า จะลดให้นะครับ ก็ ทักมาเถอะนะครับ ไม่กลัวการลดราคาครับ ขอให้คุณมาดู ทีนี้คลิปนี้เป็นการพยากรณ์ดาวพฤหัสบดีนะครับ โคจรย้ายราศีแล้วเนาะ จากราศีเมษภพปัตตนิเข้าสู่ราศีพฤษภเข้าสู่เรือนมรณะนะครับ เข้าสู่จุดอับ1ปีนะครับ1ปีเต็ม ในราศีพฤษภเนาะในรอบ1ปีหมายความว่าดาวพฤหัสบดีเขาโคจรย้ายราศีทุกปี ดังนั้นจึงเรียกว่าในรอบ1ปี เขาย้ายครั้งที่แล้วเนี่ยวันที่19เมษายน66นะครับ ก็ย้ายอีกทีหนึ่งคือ30เมษายน67นะครับก็คือออกจากเมษไปพฤษภนั่นแหละพูดง่ายๆนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจแล้วก็ดูว่าสถานการณ์จะเป็นยังไงจะมี2 EP นะครับ EP นี้เป็น EP แรกจะพยากรณ์ดาวพฤหัสบดีดวงเดียวก่อนในคลิปนี้แล้วก็เจาะลึกอธิบายส่วนใครอยากฟังคำพยากรณ์แบบเต็มๆก็จะเป็นคลิปหน้านะครับเป็นการสัมพันธ์ของดาวพฤหัสบดีกับดาวดวงอื่นๆแต่เราต้องเข้ามา เข้าใจก่อนว่าดาวพฤหัสบดีเนี่ยเมื่อโคจรในเรือนมรณะมันมีข้อ อะไรบ้างที่มันมีทั้งข้อจำกัดและข้อดีนะครับเพราะว่าบางทีถ้าพูดคำพยากรณ์ในคลิปหน้าอาจจะมีความสัมพันธ์ดาวหลายดวงเลยไม่ได้เจาะลึกมากดังนั้นเนี่ยก็ควรจะดูทั้ง2คลิปนะครับโอเคมาดูกันเลยสำหรับคนราศีตุลลัคนาตุลจุดกำเนิดอยู่ทางทิศใต้ครับตนุราศีตุลลัคนาตุลเนาะอ่ะทีนี้เราต้องเข้าใจก่อนว่าอันดับแรกของเราคือ เราได้รหัสกรรมคือตนุมรณะผมจึงเลือกคุณมาเป็นอันดับ2เพื่อจะให้ทราบถึงดาวพฤหัสบดีโคจรครั้งนี้นะครับและรวมถึงคุณดูกันเยอะด้วยนะครับสำหรับคนราศีตุลลัคนาตุลแต่ผมไม่แน่ใจหรอกว่ารอบนี้จะเยอะหรือเปล่าเพราะว่ามันเป็นเกณฑ์ที่ไม่ค่อยดีเนาะแต่เราต้องเข้าใจว่าคำว่าไม่ดีเนี่ยไม่ดียังไงและมันจะส่งผลเราได้ถึงขนาดไหนเดี๋ยวเรามาดูกันครับ จุด ตนุมรณะเนี่ยมันหมายถึงความขี้เบื่อ เมษก็ได้ตนุมรณะนะและรหัสกรรมเหมือนกันคือพูดง่ายๆว่าคนเราอะราศีในราศีหนึ่งเนี่ยเวลาจิ้มจึ๊กอย่างเงี้ยจิ้มปุ๊บอย่างเงี้ยครับเราได้ตุลใช่ไหมคู่ตรงข้ามจะเป็นตนุมรณะเหมือนเราเป๊ะเลยอ่ะอย่างเช่นถ้าจิ้มราศีมีนปุ๊บ ก็หมายความว่าของคนราศีมีนได้รหัสกรรมตนุ กัมมะ คนราศีกันก็จะได้ตนุกัมมะเหมือนกันโอเคไหมอ่ะมันจะเป็นแบบนี้มันหมายความว่า พื้นเพ สิ่งต่างๆเนี่ยมาคล้ายกันแต่ไม่ได้หมายถึงว่าคือหมายถึงว่าเวลาดีดีพร้อมกันเวลาเสียเสียพร้อมกันแต่มันก็ไม่เสมอไปมันหมายความว่าดาวสถิตของเรากับคู่อาจจะไม่เหมือนกันก็ได้แต่หมายถึงว่าพื้นเพในจุดที่เป็น โลกส่งมาหรือฟ้าส่งมาให้เราเกิดเนี่ยจะคล้ายๆกันแต่ว่าก็ไม่เหมือนกันซะทีเดียวอย่างที่บอกไปเนาะเพราะว่าเราต้องเข้าใจก่อนอย่างหนึ่งว่าสมมติว่าคุณดาวเป็นดาวศุกร์ใช่ไหมดาวประจำตัวแต่คนราศีเมษได้ดาวอังคารเป็นดาวประจำตัวดังนั้นเนี่ยอังคารคือบาปเคราะห์ ดาวศุกร์คือสุภเคราะห์ดังนั้นเนี่ยเห็นไหมก็จะต่างกันนิดนึงนะครับแต่ว่ามันก็เป็นคู่มิตรกันนั่นแหละอะไรประมาณนี้เนาะอ่ะเนี่ยให้รู้ไว้ก่อนว่านี่คือรหัสกรรมของเราคือได้ตนุมรณะคือเป็นคนขี้เบื่อมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตมีการเดินทางอยู่บ่อยๆพูดง่ายๆว่าอยู่ไม่ติดที่สำหรับคนเกิดราศีตุลลัคนาตุลหมายความว่าความเป็นตุลจะต้องไม่ติดที่แต่คนบางคนดาวศุกร์เนี่ยครับมันอาจจะไปอยู่ในตำแหน่งที่ต่างกันเข้าใจไหมครับดาวศุกร์สามารถอยู่ได้ทุกตำแหน่งอะสำหรับคนเกิดราศีตุลหรือลัคนาตุลเพราะอายุเป็นตัวกำหนดนะครับอายุเป็นตัวกำหนดที่ไม่เหมือนกันอย่าลืมว่าคุณ ทำงานแล้วแต่ว่าเด็กที่เกิดราศีตุลเดือนนี้หรือลัคนาตุลเนี่ยวันนี้ก็มีเดือนนี้ก็มีถูกไหมครับดังนั้นอายุไม่เท่ากัน คุณทำงานแล้วแต่เขายังไม่ทำงานเขาเกิดเพิ่งเกิดนะครับเด็กบางคนเพิ่งเรียนเด็กบางคน เป็นวัยรุ่นอยู่เลยหรือบางคนแก่แล้วอย่างเงี้ยครับ บางคนก็เสียไปแล้วอย่างเงี้ยครับเกิดราศีเกิดลัคนาเดียวกันเห็นหรือยัง มันอายุมันเป็นตัวกำหนดด้วยครับว่าข้อแตกต่างของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันเช่นเราพูดเรื่องการงานแต่เด็กมันเรียนอยู่อ่ะมันยังไม่ทำงานอ่ะโอเคไหมมันก็คือข้อต่างเห็นหรือยังดังนั้นเนี่ยการดูดวงเนี่ยอย่าซีเรียสมากโอ๊ยทำไมคือเริ่มมีดราม่ามาหลายคนเมื่อเวลามีคนดูมากขึ้นทีไรเนี่ยจะมีคนดราม่าทุกครั้งแต่ก็ไม่ว่านะก็เข้าใจ คืออย่างนี้ครับผมก็เข้าใจทุกคนแหละผมพยายามทำความเข้าใจกับทุกคนนะครับคือเขาบอกว่า ทำไมราศีเนี้ยเขาบอกว่าดีกันแต่ไม่เห็นดีเลยอะไรอย่างเงี้ยครับมันจะมีเริ่มมีมา2ราศีละนะครับก็คือราศีพิจิกกับราศี มิถุนมั้ง คือเนี่ยจะบอกว่าอายุครับอายุมันต่างกันอายุไม่เหมือนกันมันเลยทำให้เกิดข้อ ที่แบบเอ้าราศีเดียวกันลัคนาเดียวกันมาฟังเหมือนกันแต่ ผลที่ได้ไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้ต้องเข้าใจก่อนเพราะดวงดาวของแต่ละคนดาวประจำตัวอยู่บางคนได้ประบางคนได้นิดบางคนได้อุดบางคนได้เกษตรบางคนไม่มีตำแหน่งอย่างเงี้ยครับดังนั้นเนี่ย มันก็ต้องดีร้ายต่างกันสิถูกปะดังนั้นเนี่ยถ้าเหมือนกันหมดโอ้มันดูแปลกแล้วครับมันดูเป็นวิชาที่แบบมหัศจรรย์แบบเหนือธรรมชาติแล้วอะถ้าเปิดทุกคนเหมือนกันหมดอย่างเช่นบอกว่าโอ้ยเดือนนี้มีเกณฑ์รวยนะคนตุลเนี่ยแล้วรวยกันทุกคนสำหรับคนเกิดราศีตุลน่ะ มันคล้ายๆคำว่ากรุ๊ปเลือดอะครับพูดง่ายๆกรุ๊ปเลือดก็คือพูดง่ายๆว่ามันย่อยอะไรได้กับย่อยอะไรไม่ได้ถูกไหมครับ ก็คือเน้นไปทางการย่อยอาหารหรือการที่แบบนิสัยอะก็ได้ด้วยก็คือแปลมาจากการแปลกรุ๊ปเลือดได้ใช่ไหมครับอย่างที่เพลงดังกรุ๊ปเลือดบีอย่างเงี้ยครับก็นั่นแหละก็ประมาณนั้นน่ะก็คือพูดง่ายๆว่ามันก็คือการสุ่มราศีก็คือสุ่มดังนั้นเนี่ยอย่าคิดอะไรมากเพราะดาวบางดาวเข้ามามันกระทบกับคนบางคนแต่ราศีเดียวกันก็จริงแต่มันก็จุดกำเนิดดาวประจำตัวอยู่ไม่เหมือนกันบางคนเกิดมาเข้มแข็งบางคนเกิดมาอ่อนแอคนบางคนเกิดมาลังเลคนเกิดมาป่วยคนบางคนเกิดมา อันนี้ไม่ได้ว่าเนาะอันนี้คือแค่ยกตัวอย่างให้ฟังนะแบบทุกคนละภาพอะไรเงี้ยครับอันนี้เราต้องเข้าใจครับเหมือนตอนนี้ผมป่วยอยู่อย่างเงี้ยครับแต่ผมไม่ได้เกิดราศีตุลลัคนาตุลเฉยๆแต่หมายถึงว่าสมมติว่าถ้าเผื่อผมป่วย ผมเกิดราศีตุลอย่างเงี้ยอ่ะมันก็เห็นไหมคุณไม่ได้ป่วยแต่ผมป่วยเห็นไหมวะดังนั้นเนี่ยมันก็มีการเหมือนไม่เหมือนอันนี้ต้องเข้าใจด้วยเนาะอ่ะเกิดมามากละเข้าเรื่องเนาะทีนี้ดาวพฤหัสบดีเนี่ยโคจรตอนนี้อยู่ในราศีเมษเนี่ยมันจะหมายถึงอะไรเราทำความเข้าใจก่อนเราจะได้เห็นความแตกต่างตอนนี้เป็นจังหวัดที่ดีมากแต่เราต้องบอกก่อนย้อนไปเมื่อ ปีก่อนนู้นตั้งแต่โควิดรอบแรกอะครับตามจริงก่อนโควิดรอบแรกด้วยซ้ำน่าจะประมาณปี 2018 ก็คือ ดาวพฤหัสบดีโคจรทับเรือนตนุตอนนั้นจำได้เลยว่ากำลังเริ่มเรียนโหราศาสตร์ผมเนี่ยนะครับ ก็คือใหม่ๆตอนนั้นก็คือเริ่มทำโหราศาสตร์แล้วนะครับก็คือคุณเนี่ยดีตนุกดุมภาษาชาพันธุปุตตะดีไป5ปีอะคุณคิดดู ดังนั้นเนี่ยมันก็เลยมาเข้าเรือนอริเมื่อปีเถาะนะครับก็คือปี65นั่นเองนะครับแล้วมันก็มาดีตอนปี66แต่มันดีแค่ครึ่งปี คือโชคร้ายนิดนึงนะคนตุลเพราะพฤหัสกับราหูดันมาเจอกันคือดาวพฤหัสบดีเนี่ยโคจรจากเรือนอริเข้าสู่เรือนปัตตนิคือวันที่19เมษายนปีที่แล้วคือปี66นะครับ ก็เกาะกลุ่มกับราหูไปจนถึงวันที่17ตุลาคมเพิ่งแยกจากกัน ก็เริ่มดีขึ้นเมื่อตอนราหูย้ายออกมาในเรือนอริก็หมายความว่าดาวพฤหัสบดีเล็งลักให้คุณเนี่ยครึ่งปีเท่านั้นนะครับก็คืออย่างน้อยยังดีนะครึ่งปีดีกว่าแบบกอดกันตลอดจนดาวพฤหัสย้ายออกไปคือไม่ได้ผลอะไรเลยอะไรเงี้ยครับพฤหัสกับราหูยังมีความหมายของคำว่าครึ่งนะครับได้ครึ่งแบ่งครึ่งก็แปลว่าดีครึ่งเสียครึ่งแต่ตอนนี้ได้ครึ่งปีดีเต็มๆได้ครึ่งปีตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างตอนที่ดีที่สุดเหลือเวลาโค้งสุดท้ายคือ2เดือนสุดท้ายก็คือมีนาคมเต็มเดือนและเมษายนเต็มเดือนโอเคนะเพราะเขาจะย้ายวันที่30เมษายนเด้อย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภเนี่ยนะครับก็จะตกภพเสียไป1ปีไม่ต้องตกใจ คือปั๊บๆเดี๋ยวมันก็ผ่านไปครับปีหนึ่งเนาะ ทีนี้ดาวพฤหัสบดีโคจรในเรือนมรณะเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเขามีตำแหน่งเสียเนี่ย เป็นเรื่องของพินทุบาทด้วยนะครับคือเขาตกอริไม่เป็นไรนะ พฤหัสเนี่ยตกอริก็เฉยๆอ่ะผมก็เคยเจอมาแล้วก็เฉยๆพฤหัสบดีตกเรือนวินาศก็เฉยๆแต่มันน่ากลัวคือตรงมรณะตรงเนี้ย1ปีที่คุณจะต้องเจอกำลังจะเจอนะครับดังนั้นเนี่ยผมจะบอกให้ว่าต้องระวังให้มากเพราะดาวพฤหัสบดีมีตำแหน่งเสียอยู่2แบบเท่านั้นก็คือดาวพฤหัสบดีเป็นกาลกินีหมายถึงบริวารจรเป็นวันพุธกลางคืนหรือราหูภูมิราหูนั่นเอง ก็คือ1ปีที่เราจะเสียกันทุกคนเพราะดาวพฤหัสบดีเป็นกาลกินีใช่ไหมครับบางคนก็บอกว่าไม่มีหรอกพฤหัสบดีเป็นกาลกินีอันนี้แล้วแต่หมายถึงสำหรับผมอ่ะผมจะมีพฤหัสบดีเป็นกาลกินี1ปีโอเคนะ แล้วแต่คนไงใครที่ไม่เชื่อก็โอเคแปลว่าไม่มีกันแล้วกันแต่จะมาเสียตรงนี้อีก1จุดก็คือดาวพฤหัสตกมรณะนะครับพฤหัสบดีตกมรณะได้ตำแหน่งพินทุบาทคุณจำได้ไหมราหูเล็งลัคนาของคุณเนี่ยปีครึ่งอ่ะแล้วพฤหัสบดีเข้ามาเจอนั่นแหละครับครึ่งปีนั่นแหละก็คือหมายความว่าตอนช่วงปีครึ่งที่ราหูในราศีเมษนะครับทับดวงเมืองเนี่ย ดาก็คือพวกโควิดนั่นแหละตอนช่วงนั้นเลยนะครับจนถึงเพิ่งย้ายไป17ตุลาคมแค่นั้นเองนะครับ นั่นแหละก็คือพิทุบาทเหมือนกันราหูเล็งลักเป็นพิทุบาทนะครับเสาร์เดี๋ยวก็ขึ้นมาที่ราศีเมษนะครับอีกไม่ ก็นานพอสมควรแต่ก็ไม่นานมากเดี๋ยวคุณก็จะเจอดาวเสาร์ออกจากราศีกุมมามีนใช่ไหมไป2ปีครึ่งแล้วก็จะมาเข้าราศีเมษต่อ ดังนั้นเนี่ยอีกประมาณ3ปีข้างหน้าเนี่ยที่ก็จะเจอดาวเสาร์เล็งหลักละก็จะเป็นพิทุบาทเหมือนกันแต่อันเนี้ยซ้อมๆไปก่อนคือดาวพฤหัสบดีเป็นพินทุบาทต่อนะครับ คือคุณต้องเข้าใจคุณเห็นไหมนัยยะสำคัญอริคือเสียปัตตนิดีขึ้นมรณะเสีย เนี่ยมันจะสับฟันปลาแบบเนี้ยเมื่ออยู่ตรงข้ามพฤหัสบดีเมื่อโคจรอยู่ตรงข้ามเนี่ยคือ12ปีมันจะอยู่ตรงข้ามเนี่ย3ปีเนี่ยนะครับในช่วงที่เป็นช่วง5ปี6ปี7ปีเนี่ยมันจะเป็นประมาณนี้ครับมันจะอยู่ตรงนี้เสมอนะครับของปีพฤหัสที่โคจรครบรอบ12ละ12ปีก็คือ12นักษัตริย์นั่นแหละนะครับ มันจะมีปีที่5ที่6ที่7เนี่ยมันจะเจอตอนนี้ครับเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายอย่างเงี้ยมันเลยสับฟันปลาตกลงร้ายหรือดีงงถูกไหมครับชีวิตก็จะ มืดมนงงไปหมดว่าตกลงมันยังไงอะไรเงี้ยครับแต่ให้รู้ไว้ว่าเนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยทุกคนทั้ง12ราศีเลยทุกคนมีอาริตรงนี้มีปัตตนิตรงนี้มีมรณะตรงนี้กันทุกคนครับเขาเรียกว่าเล็งไปเนี่ยมันจะเป็นภพปัตตนิและขนาบข้างจะเป็นอาริกับมรณะทุกคนโอเคนะไม่ใช่แค่เฉพาะคุณนะครับอันนี้ต้องเข้าใจก่อนและดาวพฤหัสบดีก็เพิ่งเข้าเรือนมรณะของคนกัน ก่อนนั้นก็สิงห์ พอสิงห์แล้วก็กันรับช่วงต่อคือปีนี้ปีหน้าคือ ไม่ใช่ปีหน้าคือปีหมายถึงปีนี้ต่อปีหน้าน่ะก็คือตุลจะรับต่อแล้วก็คุณก็จะส่งต่อปีหน้าถึงปีถัดไปนู้นก็จะให้พิจิกต่อแล้วก็วนไปเรื่อยๆเข้าใจไหมครับแล้วก็วนจะมาถึงตัวเราอีกรอบเห็นไหมครับดังนั้นเนี่ยเราต้องเข้าใจก่อนว่ามันคือวัฏจักรมันคือสิ่งที่เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป12 นาทีละหลายคนอาจจะคิดว่าผมพูดนอกเรื่องไปเยอะเนาะแต่ก็บอกแล้วว่าเราพูดแค่ดาวพฤหัสบดีดวงเดียวในคลิปนี้ดังนั้นเนี่ยผมจะพูดอะไรก็ได้เนาะลึกแค่ไหนก็ได้แต่ว่า คลิปหน้าเนี่ยจะพยากรณ์ให้ค่อนข้างเน้นพยากรณ์นะแต่คลิปนี้เน้นการอธิบายมากกว่านะครับทีนี้ดาวพฤหัสบดีเมื่ออยู่ในเรือนปัตตนิเนี่ยก็จะหมายถึงผู้ใหญ่อะเธอมีแฟนหรือยังเมื่อไหร่เธอจะมีแฟนหมายถึงพ่อแม่นะ ผู้ใหญ่พฤหัสบดีคือผู้ใหญ่ผู้ใหญ่จะจุกจิกจู้จี้ตอนเนี้ยนะครับเมื่อไหร่เธอจะมีแฟนเมื่อไหร่เธอจะมี สามีเมื่อไหร่เธอจะมีลูกเมื่อไหร่เธอจะมีภรรยาอะไรเงี้ยครับจู้จี้จุกจิกกับเรานิดหน่อยพฤหัสบดียังเป็นดาวจู้จี้เพราะผมก็เกิดวันพฤหัสผมก็จะเป็นคนจู้จี้เหมือนกันนะครับคือคนเกิดราศีธนูลัคนาธนูเกิดราศีมีนลัคนามีนเกิดวันพฤหัสพวกประเภท5ประเภทเนี้ยจะเป็นประเภทที่ จู้จี้จุกจิกนิดนึงนะครับก็จะหวังดีอะครับแต่ว่ามันก็ อาจจะไปทำความไม่พอใจให้ใครหลายคนนะครับมันถึงได้ดาวศุกร์เป็นหินะไง มันก็คือผิดหวังพอเป็นจู้จี้จุกจิกกับเขาหวังดีกับเขาแต่เขาไม่ได้ซาบซึ้งบุญคุณนะครับ อ่ะทีนี้ต้องเข้าใจว่ารหัสกรรมของคนเกิดวันพฤหัสเป็นแบบนี้ในทางเลข7ตัว9ฐานนะครับก็คือหินะนั่นเองเป็นดาวศุกร์เป็นดาวประจำตัวคุณด้วยนะ ของราศีจักรตรงนี้ มันคนละศาสตร์กันนะครับ บางคนอาจจะงง ก็ไม่เป็นไรฟังหูไว้หูนะครับทีนี้ดาวพฤหัสบดีอยู่ตรงนี้ก็จะจู้จี้จุกจิกเรื่องคู่แต่ก็เจอเนื้อคู่ ถามว่าเจอเนื้อคู่ไหมแล้วแต่คนไม่ใช่ทุกคนแต่มันเป็นคู่ผ่านก็ได้คู่เวรคู่กรรมก็ได้มันได้คู่ทั้งทุกประเภทถ้าอยู่ในราศีปัตตนิเนี่ยเขาเรียกว่าได้ทุกประเภท แต่พอเวลาเข้าสู่เดือนมรณะเนี่ยเป็นพิทุบาทหมายถึง อาจารย์เจ้าวารนิรันดร์เนาะแล้วก็พระหัสบดีเป็นมรณะเนี่ยคือเป็น8ชีวาเป็น8นะครับเขาเรียกว่า อาจารย์เจ้าวารนิรันดร์หมายถึง มันร้อนรุ่มสุมซวง ผู้ใหญ่ไม่ช่วยไม่เห็นด้วย ผู้ใหญ่ช่วยไม่ได้อย่างเงี้ยครับคือเหมือนหันหน้าหนีอ่ะฉันไม่สนใจฉันไม่เห็นน่ะหรืออยากช่วยนะแต่ช่วยไม่ได้ก็ได้นะมันมีหลายประเภทมันมีทุกประเภทเกี่ยวกับพฤหัสเนี่ยเกี่ยวกับผู้ใหญ่เนี่ยนะครับบางคนจะช่วยก็ไม่ช่วยไม่ได้บางคนจะช่วยก็ยึกยักยึกยักอยู่ ก็ไม่ได้ก็ไม่ช่วยนะครับ จะ อ๋อไม่อยากยุ่งไม่ช่วยหรอกหันหน้าหนีอย่างเงี้ยมีทุกประเภทครับดังนั้นคุณกำลังจะเจอไม่มีตัวช่วยวิธีการเดียวคือทำตัวเองให้เข้มแข็งแล้ว go ไปข้างหน้าครับ go แปลว่าไปไปข้างหน้าครับเดินตรงไปข้างหน้าอย่างเดียวสู้ไป แต่อาจจะต้องสู้เพียงลำพังแต่ก็ต้องสู้ไปให้ได้รอด1ปีนี้แล้วก็จะดีแล้วผู้ใหญ่จะกลับมาช่วยทีหลังจะหันมาจะมาโอเคอะไรกับเราในภายหลังในประมาณเมษายนปี68ก็คือปีหน้าดังนั้นเนี่ยอดทน กั้นใจสู้ อีก2เดือนดีแล้วก็จะมาเสียในเรือนมรณะโอเคนะยังไงก็สู้ๆครับเป็นกำลังใจให้เนาะ มฤตยูเจอพฤหัสเนี่ยบอกนิดนึงก็คือจะหมายถึงไปเรียนภาษาต่างประเทศกันซะจะหมายถึงเข้าดวงชะตาเพราะมฤตยูคือต่างถิ่นต่างประเทศนะครับไม่ได้หมายถึงต่างจังหวัดไกลๆนะคือมรณะคือการเดินทางไกลต่างจังหวัดแต่มฤตยูคือต่างถิ่นต่างประเทศก็คือไปเรียนภาษาหรือจะบินไปเรียนต่างประเทศก็ได้สำหรับคนมีตังค์ใครไม่มีตังค์ฉันต้องทำงานด้วย ว่าง1ชั่วโมงในทุกๆวันต้องเรียนให้ได้หลายๆวันนะครับให้เป็นปีเลยนะครับก็คือเรียนภาษาต่างประเทศซะมันก็จะเข้าดวงชะตาว่าโอเคมันไปทางนั้น แล้วบางทีอาจจะอาภัพครูบาอาจารย์ด้วย ถ้าใครไปเรียนกับครูบาอาจารย์อาจจะอาภัพครูบาอาจารย์เพราะว่าครูบาอาจารย์ไม่ชอบก็ได้นะแต่ถ้ามีมฤตยูอยู่มันหมายถึงการค้นคว้าการวิจัยอันนี้ก็ไม่แน่ผู้ใหญ่อาจจะรักใคร่เอ็นดูก็ได้ถ้าเปิดคุณเก่ง อันนี้ก็ต้องดูกันอีกทีเนาะก็คิดดีๆว่าเรียนออนไลน์เรียนคนเดียวดีกว่าแต่ก็ต้องเรียนให้ต่อเนื่องด้วยนะครับมีระเบียบวินัยนิดนึงนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ